สวัสดีครับคุณผู้ชมเนี่ยวันนี้ผมอยู่กับรถ Toyota Majesty นะครับถือว่าเป็นรถนะฮะที่ได้รับความนิยมและกระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆนะครับกับรถรุ่นนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะรถรุ่นนี้เนี่ยกว้างนะครับที่นั่งเยอะ แต่ว่าออปชันเนี่ยที่ต้องมาทำเลยนะครับออปชันเนี่ยหนึ่งเลย damp ทั้งคันนะครับ damp ทั้งคันถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item นะที่รถรุ่นนี้นิยมทำกันนะครับเพื่อเก็บเสียงตัวรถให้แน่นนะครับนอกเหนือนั้นยังมี interface ที่เป็นระบบ Android นะครับทีวีเพดานนะครับโช้คฝาท้าย เพราะว่ากระโปรงหลังเนี่ยหนักมากๆนะครับเราจะปิดลงมาเนี่ยถ้าไม่มีฝาท้ายอัตโนมัติเนี่ยบอกกันเลยว่าดึงยากมากๆ นอกเหนือนั้นยังมีในส่วนของเท้าแขนนะครับคันนี้เท้าแขนเนี่ยเป็นสีดำไอ้ถาดบางแก้วสีดำนะครับแต่เป็นลายไม้แล้วก็มีเท้าแขนด้วยแต่ว่าเท้าแขนยังไม่มานะครับ นี่นะฮะแล้วก็ ต้องบอกมาถึงต้อง damp หลังคาก็สำคัญนะครับเวลาฝนตกเนี่ยเสียงดังมากนะครับเพราะว่าด้านบนหลังคาของ Majesty เนี่ยไม่มีการ เก็บเสียงเลยนะฮะเป็นสังกะสีป้องแป้งเลยนะฮะในส่วนของตัวรถนะฮะด้วยสไตล์ตัวรถของรถ Toyota อยู่แล้วนะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ย ฮะ จะป้องแป้งอย่างนี้นะฮะจะบางๆนะครับตัวรถจะไม่มีการเก็บเสียงของตัวรถนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวจะ damp ทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพา มาชมนะฮะหลังจากติดตั้ง damp เสร็จแล้วว่าเสียงเนี่ย ดีกว่านี้แน่นอนแน่นเงียบ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้เราทำการรื้อนะฮะในส่วนของตัวรถ Toyota Majesty หมดแล้วนะครับมาดูกันนะฮะในส่วนของวัสดุของตัวรถเนี่ย เรียกได้เลยว่าที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะไอ้แผ่นเล็กๆแบบนี้นะครับก็คือแผ่นซับเสียงนั่นเองนะครับ ก็มีน้อยมากนะครับตามบริเวณซุ้มล้อนะครับตามจุดตรงนี้สังเกตดูยังมีแค่นี้นะฮะ เนี่ยนะฮะตอนนี้ไม่มีช่วงนี้ยังไม่มีนะฮะจะมีอยู่ประมาณนี้ในส่วนของหลังคาเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีแน่นอนเนี่ยถ้าฝนตกแรงๆเนี่ย ฟังเพลงไม่รู้เรื่องแน่นะครับคุยกันไม่ได้ยินแน่เนี่ยฮะ เขาจะเป็นในส่วนของสังกะสีทั้งหมดนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะ damp หลังคาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็พื้นทั้งหมดนะครับแผงประตูที่เห็นทั้งหมดเลยนะฮะเพราะคันนี้จะมีในส่วนของการ damp ทั้งหมดเหมือนกันนะครับนี่ฮะเดี๋ยวทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วไปชมกันดีกว่าครับ
I wonder what went wrong today, eh? Why do I feel like I linger?
Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all.
ครับตอนนี้เราก็ทำการนะฮะ damp เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูกันดีกว่าด้านหลังผมนะฮะตอนนี้สังเกตนะครับทุกจุด จะเป็นสี pink gold นะครับเพราะ damp ของ Mercury เนี่ยเป็นสี pink gold นั่นเองนะครับเป็นลายเกล็ดมังกรนะเพื่อให้รีด อย่างนี้เขาเรียกว่ารีดแล้วนะครับ ก็คือจริงๆเนี่ยอันนี้คือจะรีดติดกับ ตัวรถเลยนะฮะกับวัสดุที่เป็น ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะฮะหรือเป็น เขาเรียกว่า support เสียงได้ด้วย แล้วก็กันความร้อนนะครับ อย่างด้านบนนะฮะ นี่นะครับดูฮะตอนนี้เราก็ติด damp หลังคาแล้วนี่ฮะเสียงยังแน่นเลยนะครับอันนี้คือรีดแล้วนะฮะก็ทุกส่วนของรถคันนี้นะครับ บริเวณซุ้มล้อนะครับ ซ้ายขวานะครับ บริเวณด้านข้างตัวรถนะครับ ทั้งประตูพื้นทั้งหมดเลยนะฮะตอนนี้ติด damp เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการประกอบนะครับ บอกเลยว่าคันนี้รถเงียบขึ้นแน่นอนหลังคานี่เห็นชัดเจนแน่ๆว่าฝนตกนี่เงียบอย่างชัดเจนเลยนะฮะก็ ลองดูนะครับ เดี๋ยวจะประกอบแล้วทำอะไรต่อเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมนะฮะหลังจากที่ไปชมงาน damp ทั้งคันมาแล้ว ตอนนี้ก็ประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมนั่งอยู่รถคันนี้แล้วนะฮะนี่เลยนะฮะที่เห็นตรงนี้คือเท้าแขนนะครับ แล้วก็ถาดวางแก้วนะฮะตัวนี้ถาดวางแก้วเนี่ยจะมาพร้อมตัวดึงนะฮะตัวดึงทางนี้นี่แบบนี้นะฮะเวลาเรายกเบาะขึ้นไป นี่นะครับ เราสามารถที่จะ ดึงนะครับพับเบาะลงมาได้ ซึ่งปกติเนี่ยบอกกันเลยว่าถ้ามากับโรงงานนะฮะจะไม่มีถาดวางแก้วจะไม่มีตัวดึงมาให้ ดังนั้นเวลาเราจะพับเบาะลงมาเนี่ยพับยากมากนะครับ แนะนำนะฮะคุณผู้ชมนะฮะที่ออกรถ Toyota Majesty นะครับแนะนำต้องมีนี่ถ้าขับเองนะครับสบายมากมีเท้าแขนนะฮะมีถาดวางแก้วนะครับแล้วก็มีตัวดึงพับเบาะขึ้นลงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง option นะครับนอกเหนือจากนั้นยังมีในส่วนของระบบ Interface Android แล้วก็ทีวีเพดานไปชมกันดีกว่าครับ นอกเหนือจากรถนะฮะ damp เก็บเสียงให้ความเงียบขึ้นแล้วนะครับคันนี้ยังเพิ่มในส่วนของระบบ Interface Android นะครับแล้วก็มีในส่วนของทีวีเพดานนั่นเองนะครับในส่วนของ Android นะครับกดเข้ามานะครับนี่ฮะหน้าตาของระบบ Interface Android นะครับก็จะมีในส่วนของแอปพลิเคชันนะฮะอันนี้เราก็มีแอปนะครับหลากหลายเลยนะครับนี่มี Netflix มี Look TV ออนไลน์มี VTV มี JOOX มี Spotify ต่างๆ การใช้งานเนี่ยครบมากๆรวมถึงแผนที่นำทาง Google Map ด้วยนะฮะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้นะครับนอกจากนั้นคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนลำโพงนะใช้ลำโพงเดิม แต่พอเราเก็บเสียงของตัวรถเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้ในส่วนของการฟังเพลงเนี่ยดีขึ้นเลยนะรถนี้รู้สึกเลยว่าเงียบมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองจิ้มเข้าไปสักเพลงหนึ่งนี่นะฮะ โอ้โหเป็นไงครับ
สงสารใจที่ต้องโดนเธอทิ้ง สงสารจริงตัวเองต้องนั่งร้องไห้ เสียเวลาเปลืองน้ำตามากมาย
พอเรา damp นะครับตัวรถมันแข็งแรงขึ้นมาเนี่ยวัสดุพื้นผิวของการเก็บเสียงมันดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้มีในส่วนของ mid bass นะฮะแม้จะเป็นลำโพงเดิมโรงงาน แต่ว่า mid bass มาแน่นอนนะครับในส่วนของเบสเนี่ยมาแน่นะครับก็ดีกว่าเดิมแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ารถมันเงียบขึ้นวัสดุตัวรถแข็งขึ้นนะครับฮะ ก็เรียกได้ว่าเสียงดีนะครับสำหรับลำโพงเดิมฟังก็โอเคเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้เสียงดีจริงๆแนะนำ ใส่ชุดอัปเกรดก็พอนะลำโพงหน้าหลัง sub box หรือถ้ามีงบประมาณก็อาจจะติดตั้งในส่วนของ power amp เพิ่มสักตัวหนึ่งใส่ processor เพิ่ม อันนั้นก็ถือว่า full set ครบฟังก์ชัน รอบเดียวจบไปเลยทีเดียวนะครับ ก็ เนี่ยฮะ ใช้งานได้ครบเห็นไหมฮะเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพก็จะตัดเป็นระบบเดิมของตัวโรงงานนะฮะกลับไปก็จะกลับไปในส่วนของระบบ Android นั่นเองเรียกได้ว่าการใช้งานเนี่ยครบจริงๆกับรถคันนี้นะครับอยากให้รถตัวเองเงียบนะครับไม่ว่าเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่สามารถที่จะ damp เก็บเสียงทั้งคันได้แบบนี้ก็ลองสอบถามกันเข้ามา หรือว่าอยากติดตั้งในส่วนของระบบ Android ต่างๆ เข้าไปในรถของคุณนะฮะอยากรู้ว่ารถเราทำได้ไหมลองสอบถามกันเข้ามานะครับไม่ยากเลยนะฮะทางช่องทางของ Line นั่นเองนะฮะพิมพ์ at sign นะครับตามด้วย Mirage Audio ย้ำนะฮะต้องมี at sign นำหน้านะครับแล้วตามด้วย Mirage Audio นั่นเองนะฮะก็เข้ามาสอบถามข้อมูลรถต่างๆ ที่คุณผู้ชมใช้งานอยู่ อยากจะ damp ทั้งคัน อยากจะใส่ระบบ Android เข้าไป อยากจะเปลี่ยนชุดลำโพงให้เสียงดีๆทำได้ไหม ลองเข้ามาสอบถามดูนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับ Facebook YouTube นะครับ กด Subscribe นะครับจัดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ มีคลิปใหม่ๆ มีลูกเล่นอะไรเจ๋งๆ ในรถก็แวะเวียนเข้ามาดูนะครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้ว พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ